อื้อหือ เนย ปภาดา ฟาดทีเด็ดนุ่งซีทรูตัวบางมองทะลุเห็นบิกินี่จิ๋ว ร้อนฉ่าแซ่บเวอร์ ขึ้นแท่นเป็นสาวโสดลูกหนึ่งที่สวยแซ่บสุดๆสำหรับนางเอกสาววิกหมอชิตอย่าง เนย ปภาดา ที่มักจะปาทีเด็ดเผ็ดแซ่บมาเขย่าใจแฟนคลับน้อย ใหญ่อยู่เรื่อยๆ อย่างล่าสุดที่สาวเจ้าได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเล งานนี้คุณแม่ก็ไม่พลาดปล่อยของเสิร์ฟแซ่บมากระแทกตาท่านผู้ชมอีกเช่นเคย โดยเนย ปภาดา ก็ได้สวมชุดเดรสซีทรูสีเหลืองสวยสดใส บางเฉียบมองทะลุเห็นบิกินี่ตัวจิ๋วที่ซ่อนอยู่ด้านในได้อย่างชัดเจน แถมงานนี้ก็ยังได้เห็นอกอึ๋งบั้นท้ายเด้งๆได้อย่างเต็มตาอีกด้วย ทำเอาเหล่าเพื่อนพ้องแฟนคลับที่ผ่านมาเห็นต่างแห่กระหน่ำกดไลค์และคอมเมนต์สาดไฟลุก คอมเมนต์ฮือฮากันสนั่นเช่นตีแม่ได้มา อื้อฮือ ไม้เรียวได้ไหม พระเจ้าสั่งทำพิเศษ สุดจะปัง ไฟลุกกบ ออร่าที่แสงแดดยังสู้ไม่ได้ ทะเลร้อน สวยมากและอื่นๆ ปภาดากลิ่นสุมานเกิดเมื่อวันพุธที่วันที่ เจ็ด กันยายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่ตำบลโคกสูง อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเข้าสมัครประกวดและได้รับตำแหน่งไทยซุปเปอร์โมเดลคอนเทสต์ สองพันสิบห้า พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รวมทั้งยังได้รับตำแหน่งแพนทีนเฮลตี้แฮร์ไอดอลสาวผมสวยไปครองอีกหนึ่งรางวัลด้วย มีผลงานในวงการบันเทิง เช่น ละครโทรทัศน์เดินแบบถ่ายแบบด้านการศึกษาปัจจุบันจบการศึกษาระดับปริญญาตรี ที่คณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาวิชาการละครเอกการแสดงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รับพระราชทานปริญญาบัตรเมื่อวันศุกร์ที่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้านชีวิตส่วนตัวเนย ปภาดาเข้าพิธีวิวาห์กับแฟนหนุ่มนักธุรกิจนอกวงการดร.ภาสกรสกลสัตยาธรเมื่อช่วงเช้าวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระทั่งวันจันทร์ที่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนย ปภาดาได้โพสต์ไอจีส่วนตัวว่ากำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรก รับวันวาเลนไทน์ ต่อมาในช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ที่วันที่ สิบสอง มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนย ปภาดาได้คลอดลูกสาวด้วยวิธีการผ่าคลอดโดยได้ตั้งชื่อว่าน้องพีโอนี่ในวันที่ วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ เนย ปภาดาได้เผยว่าสถานะชีวิตคู่ของเธอกับสามีได้สิ้นสุดลงแล้ว ตั้งแต่เมื่อช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมา และกลับมาโสดอีกครั้ง